ชัยชนะแห่งความศรัทธา จากรุ่นสู่รุ่น โงะฮนซน มีอานุภาพมาก พวกเราได้รับผลบุญมากมายจนคาดไม่ถึง ครอบครัวสหกิจภิญโญ ครอบครัวผู้ปฏิบัติศรัทธาในพุทธธรรมแห่งความหวังอันยอดเยี่ยมจากรุ่นสู่รุ่นนี้ สามารถเอาชนะความยากลำบากและชะตากรรมต่างๆ ด้วยความศรัทธาที่บริสุทธิ์อย่างว่านอนสอนง่าย พร้อมทั้งหยั่งรากความศรัทธาที่มั่นคงเป็นพื้นฐาน คุณแม่สามีสุขภาพไม่แข็งแรง ญาติที่เป็นสมาชิกของสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย ได้มาเยี่ยมและแนะนำให้สวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว คุณแม่จึงปฏิบัติศรัทธามาตั้งแต่นั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของความศรัทธาของครอบครัวสหกิจภิญโญ ที่คุณวิไล ภรรยาของคุณศักดิ์ชัย เล่าให้ฟัง ปัจจุบันทั้งคู่อยู่ในระบบการเขตท่าข้าม ภาคบางขุนเทียน รวมภาคกรุงเทพ 11 หลังจากคุณเองแซ่ลิ้ม คุณแม่ของคุณศักดิ์ชัย เข้าศรัทธา คุณศักดิ์ชัยเองก็เริ่มปฏิบัติศรัทธาเมื่อปีพุทธศักราช 2509 โดยเป็นผู้รับโงะฮนซน เนื่องจากรู้หนังสือ และเป็นคนดูแลคุณแม่ในเวลานั้น เขาสวด daimoku อธิษฐานให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงขึ้น และเข้าร่วมกิจกรรมในฝ่ายยุวชนชายของสมาคม ตั้งแต่เมื่อครั้งที่สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยพิพัฒน์ ถนนสีลม เขาเป็นกโยไกรุ่นแรกของประเทศไทย และปฏิบัติศรัทธาอย่างเข้มแข็ง ปีพุทธศักราช 2519 ก็ได้เดินทางไปฝึกอบรมที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนั้นสิ่งที่ทำให้คุณศักดิ์ชัยภาคภูมิใจ และเกิดความตั้งใจที่จะปฏิบัติศรัทธาตลอดชีวิตคือ การมีโอกาสได้พบกับอาจารย์อิเคดะ และได้รับโอมาโมริโงะฮนซนจากท่าน ในวัยหนุ่มคุณศักดิ์ชัยทำงานเป็นพนักงานขาย ในโรงงานทำสมุดแห่งหนึ่ง เขาทำงานด้วยความตั้งใจจึงได้รับความเมตตาและความไว้วางใจจากเจ้าของโรงงาน แต่ถูกเพื่อนร่วมงานอิจฉา ครั้งหนึ่งเพื่อนไปดักรอระหว่างทางโดยหมายจะทำร้าย แต่ด้วยการปกป้องคุ้มครองจากโงะฮนซน วันนั้นเขาตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเดินทางกลับบ้านโดยใช้เส้นทางอื่น จึงรอดจากการถูกทำร้าย ที่โรงงานทำสมุดแห่งนี้ คุณศักดิ์ชัยได้พบกับคุณวิไล ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้รับเหมาผลิตสมุดให้ทางโรงงาน หลังจากคบหาดูใจกัน ทั้งคู่จึงแต่งงานกันและตัดสินใจลาออกจากงานเดิม เพื่อเริ่มต้นธุรกิจโรงงานสมุดของตัวเอง โดยคุณศักดิ์ชัยทำหน้าที่ฝ่ายขายและบัญชี ส่วนคุณวิไลดูแลด้านการผลิต คุณศักดิ์ชัยพยายามชักชวนให้คุณวิไลสวด daimoku แต่คุณวิไลปฏิเสธมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม คุณวิไลอยากมีบุตรชาย เพราะขณะนั้นเธอมีบุตรสาวอยู่2 คนแล้ว เธอจึงท้าทายว่าถ้าสวดมนต์นี้แล้วมีลูกชายได้ ก็จะสวดมนต์ตลอดชีวิต จากนั้นไม่นานเธอตั้งครรภ์ และให้กำเนิดบุตรชายสมดังปรารถนา ซึ่งก็คือคุณมงคลสหกิจพินโย คุณวิไลสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียวอย่างต่อเนื่องนับแต่นั้นเป็นต้นมา เธอเริ่มตระหนักถึงอานุภาพของโงะฮนซนที่ทำให้ครอบครัวได้รับบุญกุศลและการปกป้องคุ้มครอง เสมอ ยกตัวอย่าง ครั้งหนึ่ง บ้านที่ครอบครัวเธออาศัยอยู่นั้น ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังคามุงจาก ปลูกติดกับบ้านไม้ทั้งหลังอีกหลังหนึ่ง ปรากฏว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านไม้หลังนั้นจนวอด แต่บ้านของเธอไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย คุณวิไลรู้สึกขอบคุณโงะฮนซนอย่างสุดซึ้ง และมักพูดกับผู้อื่นเสมอว่าโงะฮนซนมีอานุภาพมาก พวกเราได้รับผลบุญมากมายจนคาดไม่ถึง ทั้งคู่มีบุตรธิดา5 คน ได้แก่ คุณพรพิมล ปัจจุบันมีหน้าที่ในระบบการเป็นผู้ช่วยหัวหน้าเขตฝ่ายผู้ใหญ่หญิง คุณนนทพร ปัจจุบันมีหน้าที่ในระบบการเป็นหัวหน้าเขตฝ่ายผู้ใหญ่หญิง คุณมงคล ปัจจุบันมีหน้าที่ในระบบการเป็นผู้ช่วยหัวหน้าภาค คุณสิริพร และคุณมลฤดี คุณศักดิ์ชัยและคุณวิไลพยายามส่งเสริมบุตรทุกคนให้เข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมตั้งแต่เด็ก ขณะนั้นธุรกิจของครอบครัวยังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ครอบครัวย้ายไปอยู่ตึกแถวในซอยอยู่ดี ถนนจันทร์ เป็นบ้านที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก ทุกคนต้องใช้ห้องร่วมกัน ห้องเดียวเพื่อจัดสรรพื้นที่ของบ้านเป็นสถานที่ประชุม ไม่นานเศรษฐกิจของครอบครัวก็ดีขึ้นตามลำดับ จนซื้ออาคารพาณิชย์ได้4 คูหา และยังเช่าอาคารพาณิชย์อีกหลายคูหา เพื่อเป็นโกดังเก็บสินค้า คุณศักดิ์ชัยกับคุณวิไลปฏิบัติศรัทธาอย่างแข็งขัน ตั้งใจทำระบบการอย่างจริงใจ พวกเขาออกเยี่ยมและดูแล รับส่งสมาชิกไปร่วมประชุมเป็นประจำ ในปีพุทธศักราช 2535 เจ้าของอาคารพาณิชย์ที่พวกเขาเช่าไว้เก็บสินค้า แจ้งว่าจะไม่ต่อสัญญาเช่าให้ เนื่องจากต้องการขายตึก คุณศักดิ์ชัยจึงต้องหาสถานที่แห่งใหม่สำหรับเป็นโกดัง เขาสวด daimoku อธิษฐานให้ได้ที่ดินที่ดี เพื่อทำกิจการโรงงานสมุด โดยตั้งใจว่าจะสร้างห้องประชุมขนาดใหญ่ไว้จัดประชุมด้วย ตลอดจนสร้างที่จอดรถเพื่ออำนวยความสะดวกแก่สมาชิก ในที่สุดก็สามารถหาซื้อที่ดินขนาด 2.5 ไร่ในราคาถูก จึงว่าจ้างผู้รับเหมามาสร้างบ้านพักและโรงงาน อย่างไรก็ตามช่วงที่กำลังก่อสร้างโรงงานก็เกิดปัญหาขึ้นมากมาย จนการก่อสร้างล่าช้ากว่ากำหนดไปมาก เพราะความไม่ซื่อตรงของผู้รับเหมาก่อสร้าง คุณศักดิ์ชัยตัดสินใจเข้าไปดูแลการก่อสร้างเองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสัญญาเช่าอาคารพาณิชย์ใกล้ถึงกำหนดเข้ามาทุกที ทุกคนในครอบครัวเครียดมาก ได้แต่ร่วมใจกันสวด daimoku อธิษฐานอย่างมากมาย จากการที่คุณศักดิ์ชัยต้องเข้าดูแลการก่อสร้างอย่างใกล้ชิด ทำให้ไม่มีเวลาดูแลงานขาย สินค้าที่ผลิตไว้จึงไม่ได้ขายออกไป และคงค้างอยู่ในโกดังเป็นจำนวนมาก กอบกับขณะนั้นบริเวณอาคารคลังสินค้าถูกน้ำท่วมสูง สมุดที่เก็บไว้ในนั้นได้รับความเสียหายมาก คุณศักดิ์ชัยพยายามติดต่อลูกค้าเพื่อจำหน่ายสินค้าที่เหลือ ซึ่งยังไม่ได้รับความเสียหาย โดยเสนอขายต่ำกว่าราคาทุน แต่ไม่มีลูกค้าร้านใดสนใจซื้อ ที่สำคัญที่สุดคือดอกเบี้ยเงินกู้ที่คุณศักดิ์ชัยกู้ธนาคารมาสร้างโรงงานก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดี แม้คุณศักดิ์ชัยจะเผชิญสถานการณ์ตึงเครียด แต่เขาไม่เคยสงสัยโงะฮนซนแม้แต่น้อย ยังคงมีท่าทีความศรัทธาที่มั่นคง และปฏิบัติอย่างภาคเพียร โดยสวด daimoku ในแต่ละวันเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในที่สุดสถานการณ์ก็พลิกฟื้น เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อโรงงานใหม่สร้างเสร็จ ทันเวลาก่อนที่สัญญาเช่าเดิมจะครบกำหนด และสามารถขนย้ายสินค้าไปสถานที่ใหม่ได้ทันเวลา ปีถัดมาเกิดภาวะวัตถุดิบขาดตลาด ทำให้สินค้าสมุดปรับราคาขึ้นมาก สินค้าที่มีอยู่ในโกดัง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีใครสนใจซื้อ กลับเป็นที่ต้องการของร้านค้าต่างๆ และขายได้ราคาดีมาก จนทำให้ชำระเงินกู้ธนาคารได้หมด ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช 2540 เมื่อประเทศไทยประสบปัญหาเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ธุรกิจล้มละลายจำนวนมาก แต่ครอบครัวสหกิจพินโยไม่ถูกกระทบกระเทือน กลับมีกระแสเงินสดในมือเหลืออยู่มากมาย และมีโอกาสดีที่จะเลือกฝากเงินกับธนาคารที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด คำแรกที่คุณศักดิ์ชัยพูดได้คือ นัมเมียวโฮเรงเงเคียว ปีพุทธศักราช 2544 ขณะที่ทางด้านธุรกิจดำเนินไปด้วยดี กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เมื่อคุณศักดิ์ชัยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่ถูกรถยนต์คันหนึ่ง พุ่งเข้าชน เขาหมดสติจนเข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล แพทย์แจ้งว่าคุณศักดิ์ชัยสูญเสียความทรงจำทั้งหมด ครอบครัวสหกิจพินโยรวมถึงสมาชิกในพื้นที่จำนวนมาก ตัดสินใจต่อสู้ร่วมกันด้วยยุทธวิธีของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าไปสวด daimoku อธิษฐานให้คุณศักดิ์ชัยที่บ้านตลอดเวลา 24 ชั่วโมง เป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์ ในช่วงนั้นการรักษาเป็นไปด้วยความยากลำบาก วันหนึ่ง แพทย์ได้เชิญทั้งครอบครัวไปพบ และแจ้งว่าวันนั้นจะเป็นวันตัดสินชีวิตของคุณศักดิ์ชัย เขามีโอกาสรอดชีวิต 50% เท่านั้น หากผ่านพ้นวันนั้นไปจึงจะรักษาชีวิตไว้ได้ กระนั้นก็อาจต้องถูกตัดขา เนื่องจากติดเชื้อและเนื้อบางส่วนตายไปแล้ว ทุกคนในครอบครัวตกใจมาก แต่ไม่ยอมแพ้ คืนนั้นทุกคนสวด daimoku ด้วยกัน จนในที่สุดคุณศักดิ์ชัยข้ามผ่านช่วงวิกฤตที่สุดไปได้ โดยเนื้อส่วนขาที่แพทย์แจ้งว่าตายแล้วกลับดีขึ้น ในเวลาเพียง2 เดือน ความทรงจำที่เสียไปก็กลับฟื้นคืน คุณนนทพรบุตรสาวคนรองจำได้ดีว่าคำแรกที่ป๊าพูดได้หลังจากฟื้นความทรงจำคือนัมเมียวโฮเรงเงเคียว หลังจากนั้นไม่นานคุณศักดิ์ชัยกลับมาเดินได้เกือบเป็นปกติ สามารถเข้าร่วมประชุมและเล่าประสบการณ์ที่ห้องพระใหญ่ สมาคมสร้างคุณค่าสาขาธนบุรี ในช่วงเวลากว่า2 เดือนที่คุณศักดิ์ชัยทำงานไม่ได้ คุณมงคลบุตรชายเพียงคนเดียว เล่าว่า ครั้งแรกที่ทราบเรื่องอุบัติเหตุของคุณพ่อ เขาได้แต่ตำหนิตัวเอง เพราะที่ผ่านมาเขามักสวด daimoku อธิษฐานให้บริหารงานแทนคุณพ่อได้ คุณพ่อจึงมาประสบชะตากรรมแบบนี้ แต่เมื่อฤดูหนาวแห่งความทุกข์ผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิที่สดชื่นเข้ามาแทนที่ เขาจึงได้พบว่าช่วงที่คุณพ่อทำงานไม่ได้ เขากับพี่สาวคนโตและพี่สาวคนรอง สามารถรับช่วงดูแลกิจการได้อย่างดี และมีกำไรมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งหมดเป็นไปตามคำอธิษฐานของเขา โดยที่คุณพ่อก็ข้ามพ้นชะตากรรมหนักครั้งนั้นมาได้เช่นกัน คุณมงคลสำนึกบุญคุณของโงะฮนซนเป็นอย่างมาก ด้วยความศรัทธาของคุณศักดิ์ชัยและคุณวิไล ส่งผลให้บุตรทั้ง5คนล้วนมีความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิต คุณพรพิมลบุตรสาวคนโตทำงานที่บริษัทเอกชนมีรายได้สูง คุณนนทพร บุตรสาวคนที่2ที่เสียสละออกจากงานเพื่อมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ สามารถทำระบบการในพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ คุณสิริพร บุตรสาวคนที่4ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นทันตแพทย์ เปิดคลินิกของตนเอง ปัจจุบันแต่งงานมีบุตร1คน คุณมลดี บุตรสาวคนสุดท้อง เป็นสัตวแพทย์ที่ประสบความสำเร็จ เปิดร้านขายอาหารสัตว์ และร้านตัดขนสัตว์ พร้อมให้คำปรึกษาด้านการรักษาสัตว์ ส่วนคุณมงคล บุตรคนที่3 และเป็นบุตรชายคนเดียว ก็ช่วยดูแลกิจการของครอบครัว และยังดำเนินธุรกิจโรงพิมพ์ของตนเอง ปัจจุบันครอบครัวคุณมงคลสังกัดระบบการเขตกาญจนาภิเษก ภาคบางบอน รวมภาคกรุงเทพ 11 คุณมงคลเล่าว่าในวัยเด็กทุกเดือนจะมีรุ่นพี่ยุวชนชายมาเยี่ยมที่บ้าน และชวนออกร่วมประชุม แต่เขากับพี่สาวมักหลบหน้าด้วยความเป็นเด็กที่ไม่อยากไปประชุม แต่ด้วยการสนับสนุนจากคุณพ่อและการดูแลติดตามของรุ่นพี่ยุวชน ทำให้เขาได้เข้าร่วมกิจกรรมสมาคมอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเติบโตเป็นยุวชนชาย ได้รับหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบ4แผนก ฝ่ายมัธยม เป็นผู้รับผิดชอบกะโยไก ชุดแรกที่ดูแลอาคารสมาคมสาขาธนบุรี ช่วงเวลาดังกล่าว คุณมงคลได้พบกับคุณนุชรี ยุวชนหญิงของสมาคม ทั้งคู่รู้จักกัน10 กว่าปี และคบหาดูใจกันปีกว่า จึงแต่งงานกัน ปัจจุบันมีบุตรธิดา4 คน คุณมงคลดำเนินกิจการของครอบครัวมาด้วยความราบรื่น จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2553 ขณะนั้น เขามีบุตร4 คนแล้ว จึงตัดสินใจออกไปทำธุรกิจของตนเอง เพราะไม่อยากรบกวนใช้เงินของครอบครัวหรือเงินกงสี มาดูแลครอบครัวตนเอง เขาเปิดธุรกิจโรงพิมพ์ และจำหน่ายเครื่องเขียน ช่วงแรกมีคำสั่งซื้อเข้ามามาก โรงงานเดินเครื่องผลิตจนไม่มีวันหยุดพัก แม้แต่วันหยุดตามเทศกาล ลูกค้าก็เป็นลูกค้าที่ดี ซื้อสินค้าด้วยเงินสด ทำให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้ามาก 3 ปีต่อมา เมื่อธุรกิจเติบโตขึ้น เขาตัดสินใจซื้อที่ดินพร้อมโรงงานที่เหมาะจะขยายธุรกิจ แต่เผชิญปัญหาและอุปสรรคไม่น้อยในการซื้อโรงงานหลังนี้ ทว่าด้วยการอธิษฐานของครอบครัว และความตั้งใจในการทำบุญที่สมาคม จึงซื้อได้ในราคาต่ำกว่าที่คิด และยังมีส่วนต่างซึ่งต่อรองมาได้ ทำให้นำเงินไปทำบุญที่สมาคมได้ดังที่ตั้งใจ ตั้งแต่รับช่วงดูแลกิจการต่อจากคุณพ่อมาจนถึงการทำธุรกิจของตนเอง คุณมงคลทุ่มเทกับธุรกิจและเริ่มถอยห่างออกจากระบบการ มีเพียงสนับสนุนให้คุณนุชรี ผู้เป็นภรรยาและลูกๆทำระบบการอย่างเต็มที่ กระทั่งวันหนึ่งก็หวนรำลึกไปถึงเมื่อปีพุทธศักราช 2537 ซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่แผนก เตรียมการต้อนรับอาจารย์อิเคดะ ดังนั้นเขาตั้งปณิธานว่าจะศรัทธาตลอดชีวิต จึงตัดสินใจกลับเข้าสู่การทำหน้าที่ในระบบการอีกครั้ง โดยวางแผนการทำงานใหม่ จากงานที่เคยมีมาก จนต้องจ้างพนักงานทำงานล่วงเวลาทุกวัน และตนเองต้องเฝ้าดูแลจนออเดอร์ลูกค้าเสร็จสมบูรณ์ เขาปรับระบบใหม่ สวด daimoku อธิษฐานจนได้พบผู้มีความสามารถมาเหมางานไปทำ และมีพันธกิจหลายแห่งที่ช่วยผลิตสินค้าในนามของเขา ซึ่งผลิตได้ดีทั้งคุณภาพ และปริมาณ จึงรับงานได้เพิ่มขึ้นและหลากหลาย ทำให้มีเวลาทำระบบการอย่างเต็มที่ ทั้งยังมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย ทั้งหมดนี้เป็นไปตามที่เขาเคยได้รับคำชี้นำจากผู้อาวุโสในระบบการว่า เงินจะอยู่กับผู้มีบุญวาสนาเท่านั้น ขอให้สั่งสมบุญวาสนาไว้มากๆ คุณมงคลเล่าว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และเป็นดวงตะวันของครอบครัว ที่ส่งเสริมความศรัทธาให้ทุกคนคือ คุณนุชรี สหกิจพินโย ภรรยาของเขา ปัจจุบันคุณนุชรีมีหน้าที่ในระบบการ เป็นผู้ช่วยหัวหน้ารวมภาคฝ่ายผู้ใหญ่หญิง เธอเข้าศรัทธาตามคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่มิไรบุ หรือกลุ่มอนาคต ช่วงวัยยุวชนหญิงทำระบบการและเข้าร่วมกิจกรรมสมาคมอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้รับผิดชอบกลุ่มกิจกรรมบัวขาว หลังแต่งงานก็ช่วยคุณมงคลบริหารกิจการ ดูแลลูกๆ และครอบครัว มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปฏิวัติมนุษย์ตนเอง เป็นคุณแม่ที่ดี ลูกสะใภ้ที่ดี ภรรยาที่ดี มนุษย์ที่ดี และผู้นำที่ดี สร้างครอบครัวที่มีความสุข เป็นครอบครัวตัวอย่างในการปฏิบัติศรัทธา คำอธิษฐานข้อแรกสุดของเธอคือ ขอให้เธอมีเวลาทำระบบการอย่างเต็มที่ ในช่วงที่คุณมงคลมุ่งทำธุรกิจ จนออกห่างจากระบบการ เธอจะเป็นหลักของครอบครัวในการเข้าร่วมระบบการ นำคำชี้นำที่ประทับใจหรือข้อความ ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจที่ฟังมาจากที่ประชุมกลับมาเล่าให้คุณมงคลฟังเสมอ และสวด daimoku อธิษฐานให้สามีกลับมาออกร่วมทำระบบการด้วยกัน ปัจจุบันเธอยังมีหน้าที่รับผิดชอบ กลุ่มยังไว้ลินลี่ กลุ่มกิจกรรมของฝ่ายผู้ใหญ่หญิง และสมาชิกในพื้นที่ มีความตั้งใจที่จะส่งเสริมกำลังใจแต่ละคนให้ปฏิวัติมนุษย์ตนเองได้สำเร็จ มีความศรัทธาที่ลึกซึ้ง สร้างครอบครัวที่มีความสามัคคีกลมเกลียว และเสริมสร้างผู้สืบทอดในการเผยแผ่ธรรม คุณมงคลกับคุณนุชรี พยายามปลูกฝังความศรัทธาแก่บุตรทั้ง4คน โดยส่งเสริมให้เข้าร่วมระบบการ และกิจกรรมสมาคม ทุกคนในครอบครัวจะสวด daimoku และทำวัดเช้าร่วมกันทุกเช้า ก่อนไปโรงเรียน ทั้งคู่ย้ำกับลูกๆเสมอว่า ไม่จำเป็นต้องเรียนให้ได้ผลการเรียนดีเลิศ แต่ต้องเติบโตและพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือมีความศรัทธาต่อโงะฮนซน เมื่อมีความศรัทธาที่เข้มแข็ง ย่อมมีบุญวาสนา ในการดำเนินชีวิต และขอให้ลูกๆ จัดแบ่งเงินค่าขนมเพื่อทำบุญอย่างสม่ำเสมอตามความสมัครใจด้วย เนื่องจากคุณมงคลกับคุณนุชรี มีประสบการณ์ว่ายิ่งทำบุญให้สมาคม ก็ยิ่งได้รับบุญกุศลมาก และสมปรารถนาทุกประการ คุณวิสันสยาหรือน้องพันธ์บุตรสาวคนโต ปัจจุบันมีหน้าที่เป็นหัวหน้าตำบลฝ่ายยุวชนหญิง เข้าร่วมกิจกรรม วงโคเทคิไทย เป็นผู้รับผิดชอบแผนกประถม ติดตามคุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมสมาคมมาตั้งแต่เป็นมิไรบุ เมื่อเข้าสู่วัยประถมศึกษาปีที่ 4 ต้องเปลี่ยนโรงเรียนจากโรงเรียนสายสามัญซึ่งใช้ภาษาไทยในการเรียน ไปเป็นโรงเรียนที่ใช้ภาษาอังกฤษทำให้ผลการเรียนปีแรกไม่สู้ดี และมีปัญหาปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่ไม่ได้ จึงรู้สึกเครียด แต่ด้วยการส่งเสริมกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ และรุ่นพี่ยุวชนหญิง เธอเริ่มสวด daimoku อธิษฐานทำให้ปีต่อมา น้องพันธ์สามารถพัฒนาตัวเองจนทำคะแนนขึ้นมาได้เป็นอันดับหนึ่ง และจบการศึกษาชั้นมัธยมปลายด้วยผลการเรียนดีมาก ปัจจุบันเธอศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยริตสึเมคัง เอเชียแปซิฟิก ประเทศญี่ปุ่น ด้วยทุนค่าเล่าเรียนจากมหาวิทยาลัย และทุนของรัฐบาลที่มอบค่าใช้จ่ายให้ 48,000 เยน ต่อเดือนอีกด้วย ขณะเปิดภาคเรียน เธอจะเข้าร่วมระบบการที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อปิดภาคเรียนก็กลับมาทำระบบการที่ประเทศไทย คุณวรฤทัยหรือน้องแพท บุตรสาวคนรอง ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นหัวหน้าตำบล ฝ่ายยุวชนหญิง เดินตามรอยพี่สาวมาตลอดทั้งด้านผลการเรียนที่ดี และการทำกิจกรรมของสมาคม เธอเป็นพิธีกรในรายการประชุมใหญ่ ร่วมกิจกรรมร้องเพลง และการแสดง ปัจจุบันเข้าร่วมกิจกรรม วงโคเทคิไทย และลูกหงชินอิจิไก เมื่อเข้าสู่วัยอุดมศึกษา เธอยื่นเอกสารสมัครไปที่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง3แห่งคือ มหาวิทยาลัยโตเกียว มหาวิทยาลัย APU และมหาวิทยาลัยโซคา ประเทศญี่ปุ่น ผลคือ มหาวิทยาลัยโตเกียวตอบรับ โดยมอบทุนการศึกษา 100% มหาวิทยาลัย APU ตอบรับ พร้อมมอบทุนการศึกษา 80% รวมทั้งได้ทุนหอพัก และมหาวิทยาลัยโซคา ซึ่งประกาศรับนักศึกษาต่างชาติเพียง 15 คน ก็ตอบรับเช่นกัน น้องแพทตัดสินใจเลือกมหาวิทยาลัยโซคาตามที่เคยอธิษฐานต่อโงะฮนซนว่า หากจะไปเรียนที่ต่างประเทศ ขอให้ได้เรียนในมหาวิทยาลัยที่ดี และเหมาะสมกับตัวเอง ทั้งนี้คุณย่าหรือคุณวิไลพูดเสมอว่า อยากให้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโซคา เพราะเป็นมหาวิทยาลัยที่อาจารย์อิเคดะก่อตั้ง น้องแพทมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้แนวคิดมนุษยนิยมของมหาวิทยาลัยโซคา เพื่อนำมาพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น คุณภูดิตหรือน้องเฟิร์ส บุตรชายคนที่ 3 เข้าร่วมระบบการสม่ำเสมอ เป็นผู้รับผิดชอบกลุ่มมิไรบุในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมวงโยธวาทิต ได้เข้าร่วมแสดงในงานประชุมยุวชน 10,000 คน ที่สนามกีฬาบางกอกอารีนา หนองจอก และพิธีเปิดอาคารศูนย์ฝึกอบรม สันติภาพเอเชีย จังหวัดระยอง ปัจจุบันเข้าร่วมกลุ่มไอทียุวชน นอกจากนี้ยังเป็นกโยไกที่อาคารสมาคม สาขาธนบุรี และมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆของยุวชน ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นนักกีฬาหมากล้อมของโรงเรียน และของจังหวัดสมุทรสาคร สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน และจังหวัดหลายรายการ ล่าสุดในการแข่งขันกีฬา นักเรียน นักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 43 ปีพุทธศักราช 2567 เขาลงแข่งขันในกีฬาหมากล้อม คู่ชาย พร้อมกับโฟร์ได้รับรางวัลอันดับที่ 2 เหรียญเงินของประเทศ และได้เป็นนักกีฬาวิ่งคบเพลิงของโรงเรียน คุณภูวิทย์หรือน้องโฟร์บุตรชายคนที่ 4 มีความชื่นชอบในการเล่นกีฬาหมากล้อม เคยแพ้ในการแข่งขันครั้งแรก จึงเกิดความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝน และลงสนามแข่งมาโดยตลอด จนได้รับรางวัลลำดับหนึ่ง ในการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพ ในการแข่งขันเดียวกันนี้ น้องเฟิร์สได้รางวัลอันดับ 2 และยังได้แข่งขันอีกหลายรายการ เช่น เข้าร่วมรายการแข่งขันกีฬาเยาวชน แห่งชาติ ครั้งที่ 37 พัทลุงเกม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และลงแข่งคู่กับน้องเฟิร์สในกีฬาระหว่างโรงเรียนของกรมพละศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้รางวัลอันดับหนึ่ง สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนและจังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันยังเป็นอาจารย์และเป็นกรรมการตัดสินกีฬาหมากล้อม น้องโฟร์เคยมีปัญหาเรื่องเรียน ภาษาอังกฤษ จนเรียนตามเพื่อนไม่ทัน เขาสวด daimoku อธิษฐานขอให้พบคุณครูที่สอนให้เขาเข้าใจมากขึ้น แล้วคำอธิษฐานก็บรรลุผล ได้พบคุณครูที่เป็นเสมือนเทพธรรมบาล ผลการเรียนจึงดีขึ้นตามลำดับ ปัจจุบันยังเป็นตัวแทนสภานักเรียนของโรงเรียนในด้านความศรัทธา ก็ร่วมระบบการกิจกรรมฝ่ายยุวชนชาย คู่กับน้องเฟิร์ส ปัจจุบันครอบครัวสหกิจพินโยดำเนินชีวิตบนพื้นฐานความศรัทธา สวด daimoku ตลอดจนเข้าร่วมระบบการอย่างสม่ำเสมอ ดังคำชี้นำอาจารย์อิเคดะที่ว่า ความศรัทธาเป็นรากฐานของทุกสิ่ง ดังที่พระนิชิเรนไดโชนินตักเตือนพวกเราว่า จิตใจนั่นเองที่สำคัญ การดำเนินชีวิตในยุคเสื่อมแห่งสมัยธรรมปลาย และต่อสู้อยู่ในสังคมที่ไร้ระเบียบ ยุทธวิธีและการกระทำทั้งหมดของเราต้องหยั่งรากอยู่ในความศรัทธาต่อธรรมมหัศจรรย์ นี่ไม่ได้หมายความว่าให้เอาแต่อธิษฐานอย่างเดียว แต่เพราะเราปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน จึงต้องรอบคอบ และมีชัยชนะในการต่อสู้กับความท้าทายอันโหดร้ายของสังคม ยุทธวิธีของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ช่วยให้เราบรรลุผลการต่อสู้นี้ โดยกำลังเรียนรู้และฝึกฝนหัวใจสำคัญของความศรัทธา เพื่อชัยชนะที่สมบูรณ์ ในการต่อสู้ในชีวิตจริง และในกิจกรรมเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล วารสารสู่ความสุข ฉบับเมษายน ปีพุทธศักราช 2564 หน้า 25